ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการดำเนินชีวิตของพวกเราบ้างดีกว่าครับพี่ติ๋ว
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีการเดินทางโดยใช้รถยนต์ซะส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับคงเดี๋ยวนี้คงไม่มีใครนั่งเรือเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ น้อยครับน้อย
น้อยครับน้อย
นั่งเรือก็ข้ามฟาก
ใช่ครับแต่ปัญแต่ปัญหายังมีอยู่บ้างครับในบางเส้นทางที่อาจจะเกิดเป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
แค่นั้นเอง อืม
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้หลายๆที่
เราเคยมีโครงการถนนไร้ฝุ่น
ใช่ครับ
ตอนนี้ฝุ่นไม่มีแล้วมีแต่บ่อกับหลุม
ใช่ครับก็เลยทำให้สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการรักทางรักถิ่นถนนไร้หลุมไร้บ่อครับ
ครับ ครับคือปัญหาส่วนใหญ่ที่เราพบกันก็คือ เมื่อถนนหนทางชำรุดทรุดโทรมเนี่ยก็จะรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทหรือว่าทางหลวงแผ่นดินนะครับบำรุงทางอะไรต่างๆมาดูแลมาซ่อมบางทีกว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ลำบากอ่ะโครงการนี้เขาก็เลยให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงครับ
มาซ่อมก่อน ครับ ครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ นายวิศวะ ศศิสมิทธนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักทางรักถิ่นถนนไร้หลุมไร้บ่อนะครับ ณ บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแห อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทองครับ
ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดอ่างทองครับท่านผู้อำนวยการอนุสนเจริญมาศนะครับก็บอกว่าโครงการรักทางรักถิ่นถนนไร้หลุมบ่อก็ทำบนเส้นทางสายอทสี่ศูนย์ศูนย์ห้านะครับแยกทางหลวงหมายเลขสามห้าศูนย์หนึ่งก็คือจากบ้านโคกช้างอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับไปจนถึงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองระยะทางก็ สิบสี่จุดแปดสองแปด กิโลเมตรนะครับสิบสี่กิโลเมตรเศษๆทางกรมทางหลวงก็มีนโยบายที่จะเพิ่มคุณค่าทางนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยการดูแลบำรุงรักษาให้ ใช้การได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับมีการเสริมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนใช้เส้นทางนี้นะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลบำรุงรักษาเส้นทาง เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะรักษาทางรักษาถิ่นของตนเองเขาทำยังไงบ้างที่จะให้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ครับ
ก็คือได้ให้ประชาชนนะครับได้เข้ามามีในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการซ่อมแซมถนนในเบื้องต้นนะครับและดูแลตลอดสองข้างทางของทางหลวงชนบท ปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างทำความสะอาดบ้างนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มให้การจราจรนั้นไปอย่างสะดวกนะครับซึ่งในวันนั้นท่านผู้ว่านะครับได้เป็นประธานในการมอบอุปกรณ์ด้วยครับพี่ติ๋วครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็น คลาดนะครับก็เวลามีหลุมมีบ่อก็อาจจะเอาหินลูกรังหรือเอาอะไรต่างๆดินเดินอะไรมาถมถมคือไม่ต้องรอไม่ต้องรอใช่
ครับ เบื้องต้นก่อนซ่อมเบื้องต้น ฮะฮะ
ไม่ต้องรอว่าโอ้โหปล่อยให้หลุมเพราะถ้าเราไม่รีบซ่อมแซมในเบื้องต้นเนี่ย ฝนตกลงมาหรือรถวิ่งมากๆก็จะทำให้หลุมเนี่ยขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ มอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้
ใช่นะครับโดยเฉพาะลูกๆหลานๆที่ไปโรงร่ำโรงเรียนหรือว่าขับรถกลางค่ำกลางคืน
นะครับ
หลุมบ่อที่เรา ไม่ไปช่วยกันดูแลเนี่ยมันก็อาจจะขยายวงกว้างขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับก็มี
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็รับมอบอุปกรณ์จากทาง
ทางหลวงชนบท
ทางหลวงชนบทแล้วก็มอบให้กับทาง
อบต
องค์การบริหารส่วนตำบลและก็พี่น้องประชาชนนะครับ
บ้านแห ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึกด้วยต้นไม้ที่ปลูกนี่นะครับก็เป็นต้นมะพร้าว
เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอ่างทองนะครับ
ไม้ประจำจังหวัดอ่างทองนะครับ
ท่านไปที่ไหนต้องปลูกทุกที่ครับ
ครับ
ต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลยครับ ท่านจังหวัดอ่างทองตอนนี้โดยท่านผู้ว่าของเราเนี่ยแหละครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวตำบลบ้านแห นะครับถึงวิเศษชัยชาญที่จะต้องดูแลไอ้ถนนไร้หลุมไร้บ่อตรงนี้ทุกถนนทุกหนทางพี่น้องประชาชนดูแลบางถนนเนี่ยน้องปอนสังเกตไหมครับเราขับขับรถไปเนี่ยพอถึงโค้งปั๊บมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรไหมต้นไม้ข้างทางเต็มพรึบเลย
โอ้โห สุดยอดครับ
บางทีต้นไม้นี่มาครึ่งเลนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่ารอให้
นะฮะ ทางภาครัฐไปช่วยอย่างเดียว
หรือว่าท้องถิ่นไปช่วยนะครับ
ใช่ครับ
หน้าบ้านใครนะครับช่วยกันดูแลรักษาหน้าบ้านรับรองครับอุบัติเหตุแล้วก็สิ่งต่างๆรกรุงรัง งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ต้องช่วยกันดูแลนะครับทรัพย์สมบัติ
ครับผม
สาธารณะก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเราครับเป็นเงินภาษีของเราทุกคนครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ได้เห็นความสำคัญของโครงการนี้ขึ้น แล้วก็จัดในครั้งนี้ขึ้นด้วยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ต้องช่วยเหลือการดูแลถนนหนทางกันต่อไปด้วยครับ
ก็น้องปอนครับวันหลังเราก็จะผ่านไปเส้นทางสายนี้สักสิบสี่กิโลเนี่ยเราไปสำรวจดูว่าถนนจะมีหลุมถนนจะมีหลุมมีบ่อไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าไม่มีนี่ภายในหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แสดงว่าพี่น้องประชาชนดูแลรักษาดี
แน่นอนเลยครับงานนี้
แต่สิ่งสำคัญก็คือฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ใช้รถคันใหญ่ๆหรือที่รถบรรทุกน้ำหนักเกินๆเนี่ย
อืมอืม
น้ำหนักสูงๆเนี่ย
ครับ
เวลาวิ่งก็เบาๆหน่อยบางทีอาจจะทำให้ถนนทางท่านเป็นหลุมเป็นบ่อได้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ